สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ นักเรียนสำหรับวิชาการงานอาชีพค่ะของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาหารเหนือกันค่ะ วันนี้ครูจะพาไปม่วนกับอาหารเหนือค่ะ วันนี้เราจะลำเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะว่าอาหารเหนือที่ พวกเราเนี่ยจะได้เรียนรู้วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง หรือเมนูพวกนี้ที่ครูจะนำเสนอวันนี้นักเรียนเคยทานหรือไม่ตามมาดูกันค่ะ ค่ะอาหารเหนือนะคะ ถือเป็นอาหารที่มีความน่าสนใจอีกภาคหนึ่ง เพราะว่าเมนูนั้นมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น อาหารประเภทแกงหรือน้ำพริก จุดเด่นของอาหารเหนือนั้นนะคะ นักเรียนจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเด่นชัด และจะไม่นิยมใส่น้ำตาล เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยความหวานจะได้มาจากวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผักบางชนิดก็หาได้ในแถบเฉพาะทางภาคเหนือเท่านั้น เพราะว่าทางภาคเหนือนั้นมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เนี่ยจะติดภูเขา พืชผักสมุนไพรทางป่าเขาเนี่ยก็เลยจะเยอะแยะเป็น พิเศษ โดยเฉพาะเช่น ผักแค ผักบอน หยวกกล้วย ผักหวาน เป็นต้น จะทำให้ได้พริกแกงที่ว่ามีแต่สมุนไพรนานาชนิดค่ะนักเรียน ค่ะอาหารของภาคเหนือนั้นนะคะ จะนิยมทานคู่กับข้าวเหนียวเป็นหลัก แล้วก็ทานคู่กับน้ำพริก อย่างเช่น น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แล้วก็แกงหลายชนิดค่ะ เช่น แกงโฮะ แกงแค แกงฮังเล เป็นต้น ด้วยสภาพอากาศของทางภาคเหนือนะคะ นักเรียน มันจะเป็นอากาศที่ว่าเย็น เพราะว่าติดภูเขา ลักษณะอาหารของเขาจึงมีความแตกต่างจากภาคอื่นของไทยก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยภาคเหนืออาหารของเขาจะเป็นอาหารที่ว่ามีไขมันมาก เช่นน้ำพริกอ่อง แกงฮังเล ไส้อั่ว เป็นต้น ซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะอบอุ่นประมาณนี้ นี่นะคะจะเป็นเมนูแรกจากวันนี้ครูเตรียมไว้10เมนูให้นักเรียนได้รู้ว่าอาหารเหนือมีอะไรบ้าง เมนูแรกวันนี้ของเรานะคะ คือ1ข้าวซอย ชื่อเป็นข้าวแต่ในเมนูที่นักเรียนเห็นตอนนี้ไม่มีข้าวเลยค่ะ ค่ะข้าวซอยเป็นแกงที่มีลักษณะคล้ายแกงเขียวหวาน คือเป็นแกงกะทิชนิดหนึ่งแต่มาในรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวนิยมปรุงด้วยเนื้อวัวและเนื้อไก่เป็นวัตถุดิบหลัก เสิร์ฟมาพร้อมกับผักดอง เป็นอาหารยอดนิยมของคนภาคเหนือค่ะ นอกจากข้าวซอยเป็นที่นิยมของภาคเหนือแล้วเนี่ยยังเป็นที่นิยมของคน ศาสนามุสลิมหรืออิสลาม เพราะว่าข้าวซอยเนี่ยเขาจะมีแค่ข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่ ทานคู่กับผักกาดดองแล้วก็ หอมแดงมะนาวลงไปนิดนึงประมาณนี้ เส้นที่นักเรียนเห็นในภาพนี้นะคะเป็นเหลืองๆคือเส้นมาจากบะหมี่เส้นแบน คือส่วนหนึ่งเอาบะหมี่เส้นแบนไปลวกกับอีกส่วนหนึ่งเอามาทอดโรยกรอบกินกันคลุกเคล้ารสชาติอร่อยค่ะนักเรียน ค่ะ เมนูที่2ค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยเป็นแกงอย่างหนึ่งของภาคเหนือ มีส่วนประกอบหลักๆก็คือกระดูกหมู พริกแกงที่ทำจากพริกแห้งทางเหนือ มะเขือเทศ เลือดหมู ปรุงแบบสไตล์บ้านๆ ได้กลิ่นอายความเป็นอาหารท้องถิ่นแท้ๆ ตามสูตรดั้งเดิมค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ นักเรียน ตอนเวลาครูไปบ้านพ่อ ลืมบอกไป พ่อของครูเป็นคนเหนือค่ะ เป็นคนจังหวัดพะเยา เวลาที่ครูไปเที่ยวทางบ้านพ่อนะคะ ก็พวกอาพวกย่าก็จะทำอันนี้ให้กิน แต่คนที่อยู่ทางภาคเหนือเขาไม่ได้เอาแค่กระดูกหมูมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ จะมีพวกเนื้อไก่เครื่องในไก่ประมาณนี้ค่ะ เอามาใส่ ยิ่งถ้าใส่มะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ จะได้รสชาติเปรี้ยวออกกลมกล่อมมากเลยค่ะนักเรียน 3ไข่ปาล์มไข่ป่ามประมาณนี้ไข่ปาล์มถ้าเป็นคนเหนือเขาจะออกเสียงประมาณไข่ปาล์มไข่ปาล์มประมาณนี้ เมนูนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือเคยชิมแล้วก็ได้บางคนที่เคยไปเดินถนนคนเดินเชียงใหม่ถนนวัวลายอะไรอย่างเงี้ย คงคุ้นตากับไก่ย่างใบตองที่ว่าขายอยู่ริมถนนประมาณนี้โดยเมนูนี้ค่ะนักเรียนเขาจะใช้ประมาณเหมือนกับไข่ไก่ต้นหอมพริกซอยแล้วก็เกลือเนี่ยมาผสมกันเหมือนทำคล้ายๆไข่เจียวแต่เอาไปใส่ในใบตองห่อแล้วก็ปิ้งย่างลงไปมันจะได้กลิ่นหอม ถ้าเรานึกภาพตามแล้วเนี่ยหรือเห็นภาพนี้แล้วมันจะคล้ายๆกับห่อหมกค่ะนักเรียนแต่แค่ว่าห่อหมกเรามันจะมีพวกผักรองก้นเนื้อไก่นี่มันจะเป็นไข่เฉยๆเมนูนี้อาจจะคล้ายกับทางภาคอีสาน เขานิยมกินเป็นของกินเล่น หรือไม่ก็กินจิ้มกับข้าวเหนียวประมาณนี้ค่ะ สี่เมนูนี้นะคะก็คือน้ำพริกหนุ่มเมนูนี้เป็นอาหารภาคเหนือที่เรียกว่าน้ำพริกที่ทำมาจากพริกหอมแดงกระเทียมนำทั้งหมดเนี่ยค่ะย่างไฟจนสุกแล้วก็มาแกะเปลือกแล้วก็เอามาตำรวมกันนะคะเป็นน้ำพริกท้องถิ่นมักกินคู่กับผักต้มแล้วก็ข้าวเหนียวนึ่ง ซึ่งนับเป็นอาหารสุขภาพอย่างหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าในนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เลย แต่ถ้าจะให้อร่อยฟินนะคะก็คือมักจะกินคู่กับ ข้อไก่ทอดหรือไม่ก็แคบหมูค่ะนักเรียนจิ้มกินนะอร่อยมากเลย แต่รสชาติมันก็จะได้ครบเลยนะคะตัวน้ำพริกเนี่ยมันจะประมาณว่าเผ็ด หวาน เค็มพอกินคู่พวกแคบหมูอะไรเงี้ยมันจะได้ความมันเคี้ยวกรุบกรอบนี่มันฟินไปเลยค่ะนักเรียน ค่ะเมนูที่5นะคะจอผักกาดจอผักกาดเป็นตำรับอาหารพื้นบ้านล้านนาที่ใช้ผักกวางตุ้งที่กำลังออกดอกสวยดอกสีเหลืองเหมือนในภาพในถ้วยเลยค่ะโดยคนเหนือมักเรียกว่าผักกาดจ้อน หรือผักกาดดอกปรุงรสด้วยเกลือกะปิปลาร้าเพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกหรือมะขามสดใส่กระดูกหมูด้วยก็ได้เป็นเมนูรสชาติเข้มข้นแล้วก็ออกแนวเปรี้ยวเผ็ดเมนูนี้นะคะนักเรียนถ้าเกิดที่บ้านครูทำแม่ครูทำเนี่ยจะประมาณว่าไม่ใส่ปลาร้า จะใส่ เนื้อสัตว์เนี่ยจะใส่เป็นพวกหมูสามชั้นถ้าไม่หมูสามชั้นก็จะเป็นกระดูกหมูอ่อนเวลากินทีเนี่ยรสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยค่ะเหงื่อแตกไปหมดเลยประมาณนี้ ค่ะเมนูที่6นะคะข้าวกันจิ้นข้าวกันจิ้นหรือคนทางเหนือจะเรียกต่างกันไปว่าเป็นข้าวเงี้ยวหรือจิ้นส้มเงี้ยววิธีเดียวกับการทำแหนมโดยนำเนื้อสับคลุกเคล้ากับข้าวแล้วก็ปรุงรสนำไปบ่มจนได้รสชาติเปรี้ยวคล้ายแหนมแต่จะอ่อนกว่านิดนึงถือว่าเป็นเมนูหากินยากเลยทีเดียวในสมัยนี้ ประมาณนี้นะ ค่ะเจ็ดแกงฮังเลหุยพอเห็นภาพนี้แกงฮังเลทำให้ครูหิวขึ้นมาทันทีเป็นแกงโปรดของครูเลยค่ะของแกงเหนือ พอกับน้ำพริกมีน้ำพริกนึงเดี๋ยวเราจะเรียนอันต่อไปแกงฮังเลค่ะถือเป็นอาหารเหนือที่มีชื่อเลยทีเดียวโดยเชื่อกันว่าแกงฮังเลเนี่ยเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางพม่ามีส่วนผสมคล้ายๆแกงโฮะรสชาติเข้มข้นใส่ทั้งมะเขือยาวพริกสดหน่อไม้ดองงาขาวคั่วในภาพนักเรียนจะเห็นเหมือนเป็นเส้นๆคล้ายๆขิงใช่ค่ะมันคือเส้นขิง เพราะว่าบางสูตรของคนภาคเหนือเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยเช่นเชียงใหม่อาจจะทำแบบนึงพะเยาทำอย่างนึงหรือทางจังหวัดน่านทำอย่างนึงแล้วแต่ว่าสูตรจังหวัดใครจังหวัดมันแต่ทางบ้านครูเนี่ย จังหวัดพะเยาเขาจะใส่น้ำกระเทียมดองไปหน่อยนึงใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยแล้วก็จะนิยมใช้หมูสามชั้นในการทำเพราะว่ามันจะได้ความนุ่มแล้วก็ความหอมของหมูเวลาทำสุกแล้วเคี่ยวใช้เวลาการทำเนี่ย2 ชั่วโมงเลยค่ะเมนูนี้แต่พอทำเสร็จออกมาเนี่ยสามารถทำให้เรากินข้าวหลายจานได้เลย ค่ะแต่ไส้อั่ว นักเรียนเห็นเป็นเส้นๆแบบนี้คล้ายๆแหนมใช่ไหมก็กำลังคิดอะไรนอกเหนือจากแหนมคนอาจจะคิดเหมือนเฮ้ยทำไมเป็นเส้นๆเหมือนไส้เดือนอะไรอย่างนี้ค่ะเมนูนี้ ถามว่าชื่อภาพมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราได้ลองชิมหรือลองกินเนี่ยจะบอกว่าโหอูมามิอย่างมากนัวเลยค่ะนัวมากๆอ่ะ ไส้อั่วนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูถนอมอาหารจากทางภาคเหนือที่นิยมรับประทานกันทั่วประเทศไส้อั่วเนี่ยจะมีลักษณะและวิธีทำไม่ต่างจากไส้กรอกอีสานเลย แต่แตกต่างตรงวัตถุดิบเพราะว่าวัตถุดิบการทำของไส้อั่วเนี่ย แตกต่างจากไส้กรอกอีสานก็คือ ไส้อั่วเนี่ยจะใช้ในเรื่องของ พริกแกงใบมะกรูดในไส้อั่วจะมีประมาณขิงข่าอยู่ในนั้นมีใบมะกรูดแล้วมีรสชาติเผ็ดแต่ถ้าไส้กรอกอีสานเนี่ยจะไม่มีรสชาติเผ็ดเนาะมีแต่รสชาติเปรี้ยวประมาณนี้ระยะทางของไส้อั่วเนี่ยชั่วโมงเดียวก็ทำเสร็จละแต่ไส้กรอกอีสานเนี่ยจะใช้เวลานานหน่อยเพื่อบ่มให้ตัวข้าวของไส้กรอกอีสานเนี่ยมีรสชาติเปรี้ยว ไส้อั่วนะคะนักเรียนนิยมทานคู่กับพวกผักสดยิ่งผักสดแช่เย็นอร่อยมากพวกแตงกวากะหล่ำปีประมาณนี้บางคนอาจจะกินคู่กับข้าวเหนียวก็ได้หรือจะกินทานเล่นเปล่าๆก็ได้เหมือนกัน ค่ะมาเมนูที่9น้ำพริกอ่องบางคนเห็นภาพนี้น้ำพริกอ่องอาจจะเคยลองกินเคยกินแล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่า มันชื่อว่ามันน้ำพริกเนาะ มันยังไงอ่ะมันไม่เผ็ด รสชาติมันออกหวานๆเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ว่าครูโปรดปรานมากแล้วก็ทำให้ เหมือนครูเป็นคนกินผักดิบผักสดผักต้มเงี้ยเก่งตั้งแต่เด็กเพราะว่าแม่ทำให้กินแต่เด็กแล้วก็ต้องกินคู่กับผักมันถึงจะแบบ อร่อยได้อรรถรสประมาณนี้อ่ะน้ำพริกอ่องเนี่ยเป็นน้ำพริกพื้นบ้านล้านนาที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายพอๆกับน้ำพริกหนุ่ม ลักษณะเด่นของน้ำพริกอ่องเนี่ยก็คือจะมี สีส้มแล้วก็ มีลักษณะสีส้มของมะเขือเทศแล้วก็สีแดงออกของพริกแห้ง ว่าเมนูนี้เขาใช้พริกแห้งในการตำอ่ะแล้วก็ ไอ้พวกนี้นะคะเขาก็จะเอาไปเคี่ยวไปขลุกกันอาจจะมีน้ำมันลอยหน้าเล็กน้อยมี3รสก็คือเปรี้ยวเค็มเผ็ดเล็กน้อยแล้วก็มีรสชาติหวาน นิยมรับประทานกับผักสดหรือผักต้มก็ได้บางสูตรเนี่ยเขาผัดหมูก่อนแล้วค่อยปรุงด้วยมะเขือเทศตามหลังหรือบางสูตรเนี่ยเขาจะโขลกเนื้อหมู เครื่องปรุงแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยให้เข้ากันก่อนจึงนำไปผัดกับน้ำมันพืชของบ้านครู แม่ครูจะทำอย่างหลังเนี่ยค่ะเขาจะมีครกของเขาเนื้อครกหินหรือแม่ครกดินเนี่ยมีหมูสับใส่ลงไปในครกใส่มะเขือเทศใส่พวกอะไรนะพริกแห้งลงไปตำผสมใส่น้ำปลาใส่ มะนาวนิดนึงโขลกตำของเขาจนเข้าที่แล้วก็ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศในที่นี้นะคะต้องใช้มะเขือเทศสีดานะ ว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวและหวานกลมกล่อมอยู่ในนั้นแต่ถ้ารสชาติยังไม่เปรี้ยวนิดนึงอาจจะใส่มะนาวก็ได้หรือบางคนอาจจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก็ได้พอคลุกเคล้าเสร็จได้ที่แม่ครูก็จะเอาไปผัดบนกระทะ ผัดกับน้ำมันนิดนึงประมาณนี้ ผัดเสร็จนะคะกินคู่กับผักสดเช่นผักกาดขาว แตงกวาหรืออาจจะเป็นมะเขือก็ได้หรืออาจจะเป็นผักกวางตุ้งก็ได้แล้วแต่บางสูตร อย่างเช่นของพ่อครูเนี่ยเขาจะกินเหมือนกับใส่ไข่ลงไปด้วยประมาณนี้แต่ครูมองว่ามันเละเกินไปครูว่ากินแบบในภาพนี้กำลังอร่อยเลยค่ะ ค่ะ มาเมนูสุดท้าย เมนูที่สิบคือแกงกระด้าง บางคนสงสัยก้อนอะไรอ่ะแกงกระด้างก็คือ หรือที่คนเหนือเขาเรียกกันว่าแกงหมูกระด้าง แกงหมูหนาวทำไมมันถึงหนาว เดี๋ยวเรามาลองฟังกัน ก็คือการนำขาหมูในส่วนที่มีเอ็นมากปรุงในรสชาติเข้มข้นให้ได้รสสีส้ม ให้ได้แบบสีส้ม แล้วก็พริกแห้ง จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัว จะมีลักษณะคล้ายวุ้นถือเป็นเมนูพื้นบ้านที่หาทานยากและสมัยนี้ แต่เมนูนี้นะ ตอนที่สมัยพ่อครูยังอยู่ เขาก็ให้พ่อครูให้แม่ครูทำให้ทาน มันก็จะเหมือนกับ วุ้นเจลาติน มันจะเป็นเหมือนกับเอาเนื้อหมูไอ้ตรงขาหมูอ่ะ นักเรียนเคยกินข้าวขาหมูใช่ปะล่ะ มันมีพวกหนังหมู แล้วก็มีพวกเอ็นมันเยอะ ส่วนตรงเอ็นอ่ะ มันเป็นเหมือนพวกเจลาตินที่มันเป็นเหมือนวุ้น ทำแล้วไปต้มในน้ำมันก็จะละลายออกมา พอเราปรุงรสเสร็จใช่ปะก็เอาไปแช่ในตู้เย็น พอไปแช่ในตู้เย็นเสร็จประมาณสักครึ่งชั่วโมง ตรงที่มันเป็นไขมันนะคะนักเรียนมันเหมือนวุ้น มันก็จะทำการตัวแข็งตัว แค่นี้แหละเขาก็เอาออกมาทานคู่กับข้าวได้ละ พอนั่นพ่อครูก็เอาข้าวเหนียวจิ้ม พอครูลองแตะดูมันก็เหมือนเป็นวุ้นนั่นแหละ เขาถึงได้เรียกว่าแกงกระด้าง เพราะว่ามันต้องนำไปแช่ตู้เย็นประมาณนี้ ค่ะ วันนี้ครูก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับอาหารเหนือ10เมนูเพียงเท่านี้เนอะ บางคนอาจจะรู้จักแกงภาคเหนือมากกว่าครูอีก อาจจะมีพวกแกงโฮะ แกงเห็ดเผาะประมาณนี้เนอะ แล้วก็อาจจะมีลาบคั่ว ประมาณนี้ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนเหนือด้วยซ้ำ อาจจะรู้เมนูมากกว่าครู เพราะว่าครูอะถามว่าเป็นคนเหนือโดยแท้ไหม ไม่ค่ะ เพราะว่าพ่อครูเป็นคนเหนือ แม่ครูเป็นคนภาคกลาง อาจจะรู้เมนูนิดๆหน่อยๆ ซึ่งม.3 บางคนเนี่ยครูรู้ว่าพ่อแม่เป็นคนเหนือแล้วตัวเองเป็นคนเหนือด้วย มีอะไรอาจจะแบบ แนะนำครูได้นะว่าครูเมนูนี้เคยทานอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะคะในเมนูอาหารทางภาคกลางค่ะ วันนี้ขอ นำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย